เกิดเป็นชายชาติไทย อยู่บนพื้นดินไทย รับหน้าที่ลูกผู้ชาย เข้าสู่รั้วทหาร จากพลเรือน ต้องจับปืนใส่ชุดลายพราง ฝึกหนักหน้าดำทุกวัน สอนให้มีระเบียบวินัย ซ้ายหันขวาหัน ท่องเอาไว้ในใจ ชีวิตลูกผู้ชาย อย่าไปกลัว เป็นพลทหาร รับใช้ชาติสองปี ขอทำดีเพื่อประเทศไทย ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ เพราะเราคือชายชาติทหาร จะปกป้องแผ่นดิน ควานทองคือบ้าน ด้วยเกียรติทหาร พร้อมยอมพลี
ก่อนมาเป็นทหาร ทำอาชีพอะไรมาก่อนครับ
ก่อนมารับราชการทหาร ทำงานโรงงานใบพัดลมครับ
สมัครใจสอบนักเรียนนายสิบทหารบก เพราะอะไรครับ
เหตุที่อยากเป็นทหาร เพราะกระผมรักในอาชีพทหาร เพราะอาชีพทหารเป็นอาชีพ ที่มี
เกิดเป็นชายชาติไทย
เกียรติมีศักดิ์ศรี และเป็นที่น่าเชิดชู
อยู่บนพื้นดินไทย
วงศ์ตระกูล
รับหน้าที่ลูกผู้ชาย เข้าสู่รั้วทหาร จากพ้น
การร้องเพลงชาตินั้นนะครับ ถือว่าเป็นการแสดงออกถึง บุญคุณของแผ่นดิน บุญคุณของบรรพชนของเรา